เรื่องสยองในห้องมืด เรื่องนี้ เกี่ยวข้องกับ ร่างทรง เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่า ด้วยความที่ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงครับ กำลังมาแรงในช่วงนี้ ผมเอง ก็อยากจะหาเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับร่างทรง มานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกัน แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์แต่อย่างใดนะครับ เป็นเรื่องที่ผมเองเนี่ยไปสืบค้นมา เรื่องนี้เริ่มต้นจากผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาเนี่ยมีชื่อว่าคุณกาย ตัวคุณกายครับ ก็มีแฟนสาวอยู่คนหนึ่ง ซึ่งตัวเขาเองบอกให้ฟังว่า แฟนสาวของเขาเนี่ย ป่วยครับ สุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ ป่วยออดๆแอดๆเจ็บเป็นประจำครับ และที่สำคัญมีโรคประจำตัวร้ายแรงด้วยครับ แต่ตัวคุณกายเนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นโรคอะไร คุณกายบอกว่า ทั้งคู่เนี่ย ก็พยายามกัดฟันสู้มาด้วยกันครับ ไปหาหมอที่นั่นที ที่นู่นที แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรครับ ก็ไม่หายหรือบรรเทาอาการของแฟนเขาได้เลย ก็สู้กันจนท้อครับสู้กันจนเหนื่อย จนท้ายที่สุดครับ ตัวคุณกายก็ เริ่มมองหาช่องทางอื่นครับ จากแพทย์แผนวิทยาศาสตร์นี่ครับ ก็เริ่มไปทางความเชื่อ เริ่มหาพระหาเจ้า เริ่มหาคุณไสยมนต์ดำจนเรื่องราวมันไปเริ่มที่จุดนี้ครับ ตัวคุณกายเล่าให้ฟังว่า เขาเนี่ย หมดที่พึ่งจริงๆจนต้องไปปรึกษาเพื่อนครับที่มีความเชื่อ ที่มีความรู้ทางด้านไสยศาสตร์มนต์ดำ เพื่อนก็แนะนำครับ ว่ามีร่างทรงคนหนึ่ง ที่ตัวเขาเนี่ยให้ความนับถือ ทางคุณกายเองเนี่ย ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ก็ลองไปดูก่อน เผื่อว่าจะช่วยแฟนของเขาได้ คุณกายบอกว่า เขาก็ได้มีการนัดกับเพื่อนครับ แล้วก็พากันไป หาร่างทรงท่านนี้ โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้บอกแฟนนะครับว่าจะไปไหนยังไง เพราะในช่วงนี้แฟนเขาก็กำลังป่วยหนัก และเข้าโรงพยาบาลอยู่ คุณกายบอกว่า ตัวบ้านของร่างทรงเนี่ย ไม่ได้อยู่ไกล จากบ้านของเขามากนัก ตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลย ว่าในบริเวณแบบนี้ ในเมืองในสถานที่ที่มีความเจริญแบบนี้ จะมีบ้านของร่างทรงอยู่ด้วย มันก็เป็นลักษณะเหมือนบ้านปกติทั่วไปเลย เมื่อเดินเข้าไปถึงครับ ก็มีแต่เครื่องรางของขลังเต็มบ้านไปหมด มีลูกศิษย์ มีคนเฝ้า อยู่กันเต็มบ้านครับ ตัวคุณกายเองเนี่ยก็เดินตามๆเพื่อนเข้าไปครับ เมื่อเข้าไปถึง ก็กำลังเห็นครับว่ามีเสียงโวยวายยกใหญ่อยู่ในบ้าน ตัวเขาเองก็ตกใจครับ แต่เพื่อนก็บอกว่าไม่เป็นไรนี่เรื่องปกติอยู่แล้ว ตัวคุณกายก็พยายามทำตัวให้เข้าใจครับว่ามันน่าจะไม่มีอะไรแหละ เขาก็คงทำพิธีตามปกติของเขา ก็เดินเข้าไปครับจนเห็นต้นตอของเสียง ตัวคุณกายก็เล่าให้ฟังครับว่า ก็รู้สึกได้ทันทีครับว่าคนที่ส่งเสียงดังเนี่ย คงจะเป็นร่างทรงที่เพื่อนพามาให้รู้จัก ส่วนคนที่กำลังนั่งอยู่หน้าร่างทรง ก็กำลังร้องด้วยความเจ็บปวด ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คือภาพแรกที่ตัวคุณกาย ได้เห็นจากร่างทรงท่านนี้ ตัวเขาเองเมื่อเข้าไปถึงบริเวณนั้นครับ ก็ไปนั่งต่อแถว ก็เห็นอยู่ว่า มีคนเนี่ย มาที่นี่เป็นจำนวนมากเลย ก็มีคนมากมายหลายประเภทครับ ทั้งวัยรุ่น คนสูงอายุ ทั้งมีตั้งแต่ชาวบ้านครับ ไปจนถึงคนที่ดู แบบเป็นเหมือนเจ้าของบริษัท อะไรประมาณนี้ครับที่ดูมีฐานะหรือร่ำรวยหน่อย ก็มาที่นี่กันหมด ตัวเขาเองเนี่ย จากที่ไม่เชื่อครับ ก็เริ่มมีความรู้สึกคล้อยตาม ก็นั่งดูไปครับ ร่างทรงเนี่ยก็คอยช่วยเหลือไปทีละลายทีละลาย ยาวไปเรื่อยๆนั่งรออยู่พักใหญ่ๆครับ จนท้ายที่สุดก็ถึงคิวของตัวคุณกาย ร่างทรงก็เรียกคุณกายไปครับ ตัวคุณกายก็ ทำท่าทางงงๆนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไร อาศัยเห็นจากคนก่อนหน้าครับถ้าถูกเรียกก็จะไปนั่งด้านหน้าร่างทรงท่านนี้ ตัวคุณกายก็ลุกไปครับแล้วไปนั่งอยู่ด้านหน้า จากนั้นครับยังไม่ทันได้พูดอะไร ร่างทรงท่านเนี้ย ก็เอ่ยปากขึ้นมาก่อน ว่ามีเรื่องร้อนใจมาใช่ไหม คนรัก ไม่ค่อยสบายใช่ไหม ตัวคุณกายได้ยินแบบนี้ครับ จากตอนแรกที่เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ใจของเขาก็เริ่มเทไปทางด้านเชื่อแล้วครับ จากนั้นตัวคุณกายก็เล่าครับ เรื่องราวของเขาและแฟนเขา ให้ร่างทรงได้ฟัง เมื่อร่างทรงฟังเสร็จหมดทุกอย่างแล้วครับ ก็ตอบกลับคุณกายมาครับว่า ตอนนี้ แฟนของคุณกาย เหมือนถูกวิญญาณร้าย ตามติดอยู่ ทำให้เธอเนี่ย มักจะบาดเจ็บ มักจะป่วยอยู่เสมอ และถ้าเกิดไม่รีบช่วยโดยเร็วครับ ก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ ตัวคุณกายยิ่งได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งร้อนใจครับ เอ่ยปากถามร่างทรงไปว่าเขาเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง ร่างทรง ก็เหมือนหันไปหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แล้วยื่นมาให้คุณกาย ตัวคุณกายเองก็เอื้อมมือไปรับไว้ครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับมาเนี่ย มันเป็นอะไรบางอย่างที่ตัวคุณกายเองเนี่ยก็ไม่รู้ครับว่าคืออะไร เป็นเหมือนก้อนดินปั้นดินอะไรสักอย่าง ที่ถูกคลุมครอบด้วยพลาสติกแข็งๆ จากนั้นครับตัวร่างทรงเนี่ย ก็บอกว่าให้เอาของเนี้ย ติดไว้กับตัวแฟน แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น หลังจากนั้นเองครับ ตัวคุณกายเมื่อออกมาจากสถานที่ของร่างทรงท่านนี้แล้ว ก็รีบตรงกลับมายังบ้านครับ อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้า แล้วก็รีบไปหาแฟนที่โรงพยาบาล จากนั้นเขาเองก็ทำทุกอย่างเหมือนปกติครับ ไปพูดคุย ไปนั่งเล่นด้วยไปกินข้าวด้วย แล้วก็เอาเจ้าของสิ่งนี้ครับ ให้ไว้กับแฟน ตอนแรกแฟนของคุณกายก็งงครับว่ามันคืออะไร แต่ตัวคุณกายนั้นไม่ได้บอกครับ เพราะกลัวว่าแฟนจะหาว่างมงาย ก็บอกแค่ว่าเป็นเครื่องรางของขลังก็แค่นั้น บอกว่ามีคนให้มา อย่างน้อยจะได้คุ้มครอง แต่ไม่ได้บอกที่มาที่ไปอย่างละเอียดนะครับ แฟนของคุณกายก็รับไปครับ คุณกายก็กำชับครับว่าให้เก็บไว้กับตัวตลอดเวลานะ จะได้ดีขึ้น หลังจากนั้นครับตัวคุณกายก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ก็คือตัวเองเนี่ยก็ยังต้องไปทำงานในทุกวัน ในช่วงเวลาเย็นก็ต้องมาเฝ้าแฟนที่โรงพยาบาล ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ ผ่านไปแค่ประมาณ 1-2 อาทิตย์ครับ อยู่ๆตัวแฟนของคุณกายครับ สุขภาพของเธอก็ดีขึ้น ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจครับ ทั้งๆที่เจ็บออดๆแอดๆมาหลายปีแล้วครับ แต่อยู่ๆก็ดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ ตัวคุณกายนี่ก็ดีใจมากครับ แฟนเองก็ดีใจมาก หลังจากนั้นไม่นานครับ แฟนของคุณกายก็ได้ออกจากโรงพยาบาล แล้วก็กลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านกับคุณกาย ทุกอย่างก็ดำเนินไปได้ด้วยดีครับ ตัวคุณกายเล่าให้ฟังครับ ว่าจากชีวิตของเขาที่ต้องคอยไปดูแลแฟน มาถึงตอนนี้ ทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขครับ อยากจะกินอะไรก็ได้กิน อยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไป ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนี่ยมาเรื่อยๆครับ จนตัวคุณกายเล่าให้ฟังครับว่า หลังจากที่แฟนของเขาออกจากโรงพยาบาลมาได้ โดยประมาณ3เดือนแล้วเนี่ย อยู่ๆครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เริ่มต้นจากแฟนของคุณกายครับ ในช่วงเวลาที่นอนตอนกลางคืนนะครับ มักจะละเมอครับ โดยที่เมื่อก่อนเนี่ยแฟนของเขาเนี่ยไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน การละเมอของแฟนของคุณกายเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพูดกับใครบางคน ซึ่งก็จับใจความไม่ได้ครับ ตัวคุณกายเองเนี่ยในตอนแรกๆก็คิดว่า แฟนคงจะเพลียทำอะไรหลายอย่าง เพิ่งหายป่วยคงคิดมาก ก็พยายามหาเหตุผล หาข้ออ้าง มาตอบแทนเรื่องราวเหล่านี้ครับ แต่กลับกลายเป็นว่า ก็ยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆครับ หลังจากที่ช่วงแรกๆครับ แฟนของคุณกายเนี่ยแค่ละเมอออกมาเป็นคำพูดครับ แต่ในช่วงหลังๆครับ เริ่มมีการขยับตัว เริ่มละเมอเดิน มันหนักข้อขึ้น ทุกวันทุกวัน ตัวคุณกายเองก็ไม่ทราบสาเหตุครับ ในช่วงแรกก็ไม่กล้าที่จะบอกแฟนนะครับ ว่าเธอเป็นแบบนี้ในช่วงเวลากลางคืน แต่หลังจากที่แฟนเนี่ยถึงขั้นละเมอลุกขึ้นเดินเนี่ย ตัวคุณกายเองจึงตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้ตัวแฟนฟังครับ ซึ่งแฟนของคุณกายก็ตกใจมากนะครับ เธอก็เล่ากลับมาครับว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ตัวเธอมักจะฝันร้ายอยู่เสมอ แล้วก็ในช่วงหลังๆนี่เอง เหมือนตัวเองไม่ค่อยมีสติ ควบคุมตัวเองอะไรไม่ได้เลย ฝันร้ายหนักขึ้นทุกวันทุกวัน แม้กระทั่งละเมอเดินตัวเธอเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น มารู้อีกทีก็ตอนที่คุณกายบอกให้เธอฟังเนี่ยแหละ ตัวคุณกายเองก็ร้อนใจครับ กลัวว่าแฟนเนี่ย จะละเมอเดินไปไหนแล้วเกิดอันตรายขึ้นมาได้ หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือ กลัวว่าแฟนจะกลับมามีอาการป่วยเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่เป็นในรูปแบบใหม่ ตัวเขาเองเนี่ย ก็พยายามหาวิธีครับก็พาไปรักษาพาไปหาหมอตามสถานที่ต่างๆครับ แต่คราวนี้แตกต่างจากคราวที่แล้วอย่างสิ้นเชิงครับ ในตอนก่อนหน้านี้ ตัวคุณกายพาไปหาหมอที่ไหนก็ตาม ก็จะตรวจสอบโรคแล้วก็เจอโรคมากมายครับ ว่าป่วยเป็นอย่างนั้นป่วยเป็นอย่างนี้ร่างกายไม่แข็งแรง แต่ในคราวนี้ ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือพยาบาลที่ไหนก็ตาม ต่างก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า ร่างกายของแฟนเนี่ย แข็งแรงอย่างมากๆครับ และอาการที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่รู้จริงๆว่าสาเหตุมันเกิดมาจากตรงไหน ด้วยความที่เป็นแบบนี้ครับ ตัวคุณกายและแฟน ก็ไม่สามารถจะหาจุด เพื่อจะแก้ไข สาเหตุได้ ทำให้ตัวเขากับแฟนเอง เลยต้องทำใจยอมรับครับ แล้วก็กลับมาระมัดระวังให้มากขึ้น ทำให้ตัวคุณกายครับ ก็กลายเป็นคนที่หลับไม่ค่อยสนิทครับ เพราะกังวลว่าในเวลากลางคืนเนี่ย แฟนจะลุกเดินไปไหนหรือเปล่า หลังจากนั้นครับเมื่อระยะเวลาผ่านไป ได้สักพักใหญ่ๆครับ ตัวคุณกายบอกว่า เมื่อตัวเขาเองเนี่ย นอนไม่ค่อยพอครับ ก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยเริ่มมีอาการที่จะหงุดหงิด ทำให้มีปากเสียงกับแฟนอยู่บ่อยครั้ง แต่ที่มันแปลกไปก็คือเขาเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยทะเลาะกับแฟนครับ แม้จะทะเลาะกันหนักแค่ไหน ก็ทะเลาะกันด้วยแค่คำพูด แต่ณตอนนี้ กลับกลายเป็นว่า เมื่อไหร่ที่ทะเลาะกัน แฟนของคุณกายจะใช้อารมณ์อย่างรุนแรงครับ ทำร้ายคุณกายทำลายข้าวของ ตัวคุณกายเองเนี่ยแปลกใจมากๆครับ เพราะว่าแฟนของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะจริงๆและหลังจากนั้นครับก็มาสังเกตเห็นได้ครับว่า แฟนของเขาเนี่ย นอกจากจะอารมณ์รุนแรงแล้ว ยังมีอาการเหม่อครับ บางครั้งเหม่อลอยไม่สนใจใครทั้งสิ้น ออกไปกินข้าวออกไปเที่ยว เดินเดินอยู่ก็ตัดหน้ารถ เดินเดินอยู่ก็ไปชนใส่คนอื่น ก็เป็นอยู่อย่างนี้บ่อยครั้งมากขึ้นมากขึ้น ตัวคุณกายไม่รู้จริงๆครับว่าสาเหตุมันมาจากอะไร พาแฟนไปหาหมอก็ตรวจไม่เจอ ท้ายที่สุดครับ ตัวคุณกาย หมดหนทางเลือก กลับมาใช้วิธีเดิม ก็คือตัวคุณกายครับ หาวันว่างๆรอจังหวะที่แฟนเผลอ ตัวเขาเองเนี่ย ไปที่ตำหนักร่างทรงเดิมที่ตัวเขาเคยไปมาก่อนหน้านี้ จากนั้นก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ร่างทรงได้ฟังครับ ร่างทรง ก็บอกว่าเป็นธรรมดา ของคนที่หลุดพ้นจากผีจากวิญญาณร้าย เธอเองก็อาจจะมีอาการ สติหลุด จิตหลุด หรือ จิตได้ถูกพังทลายไปบางส่วน ทำให้ความรู้สึกเดิมๆความนึกคิดแบบเดิมๆอาจจะสูญเสียไปบ้าง ตัวคุณกายได้ยินมาแบบนี้ ก็ถามไปต่อครับ ว่าแล้วตัวเขาเองเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง ร่างทรงก็ตอบกลับมาครับว่า ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว นี่คือทางที่ดีที่สุดที่จะช่วยเธอไว้ ถ้าในทางที่แย่กว่านี้ เธอคงเสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว ตัวคุณกายเองก็ รู้สึก ท้อครับ ไม่รู้จะทำยังไง ท้ายที่สุดครับ ตัดสินใจโทรหาพ่อกับแม่ของตัวเองครับ เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง เพราะตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆทุกวันที่กลับบ้านครับ ยังไงก็ต้องได้ทะเลาะกับแฟนของเขาอย่างแน่นอน ไม่รู้จะพึ่งทางไหนครับหันไปพึ่งพ่อกับแม่ เมื่อเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟังเสร็จครับ พ่อกับแม่ของคุณกาย ก็บอกทันทีครับว่า คุณกายกับแฟนเนี่ย โดนร่างทรงหลอกแล้วล่ะ อาการแบบนี้มันไม่น่าใช่อาการปกติ ท้ายที่สุดครับ แม่ของคุณกายบอกว่าให้คุณกายเนี่ย พาแฟนกลับมาที่บ้านครับ แล้วจะพาไปหาพระที่ครอบครัวนับถือ เมื่อได้ยินดังนั้นครับ คุณกายก็ทำตามทุกอย่างที่แม่บอกไว้ ก็ทำเป็นหลอกแฟนครับว่าอยากจะกลับบ้าน จะพาแฟนเนี่ยไปหาพ่อกับแม่บ้าง ซึ่งแฟนของคุณกายก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะครับ เมื่อไปถึงเสร็จครับ ก็ทำทีเป็นหลอกครับบอกว่าจะไป ไหว้พระ จะไปทำบุญกัน ตอนแรกแฟนของคุณกายครับ มีท่าทีไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดครับ ซึ่งมันก็แปลกมากครับตัวคุณกายบอกว่า ทุกครั้งที่มาบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไปหาพระท่านตลอด แต่ครั้งนี้แฟนของคุณกายมีอาการที่แปลกไป นั่นยิ่งทำให้ตัวเขาเองครับอยากจะพาแฟนไปให้ได้ ซึ่งก็ทะเลาะเถียงกันอยู่นานครับ ยังไงแฟนก็ไม่ยอมครับ จนท้ายที่สุดเนี่ย ต้องได้ช่วยกันจับพาขึ้นรถ แล้วขับไปที่วัด เมื่อไปถึงวัดครับ ปรากฏว่าพระอาจารย์ท่านก็รออยู่แล้วครับ ทุกคนก็ช่วยพาแฟนของคุณกายลงจากรถครับแล้วไปนั่งในศาลาวัด ภาพที่คุณกายเห็นก็คือ แฟนของเขาเนี่ย มีอาการไม่ปกติอย่างมากครับ ทั้งร้องไห้ทั้งกรีดร้อง ดิ้นทุรนทุรายครับ เหมือนอยากจะออกจากจุดนี้ให้ได้ครับ ทำหน้าเป็นโกรธบ้าง ถลึงตาใส่บ้าง แต่พระอาจารย์ท่าน ก็เดินเข้ามาใกล้ จากนั้นก็พูดคุยกับแฟนของคุณกาย แฟนของคุณกายเนี่ย มีท่าทีต่อต้านอย่างแรงครับพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม มีทั้งคำหยาบมีทั้งคำด่า แต่พระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ท้ายที่สุด ก็เหมือนพระอาจารย์ท่าน เอื้อมมือมาจับที่ศีรษะของแฟน จากนั้นแฟนก็ร้องครับร้องเสียงดังมาก แล้วก็สลบไป ตัวคุณกายตกใจกับภาพที่เห็นมากๆครับ เอ่ยปากถามพระอาจารย์ว่า แฟนของเขาเนี่ยเป็นอะไร พระอาจารย์ก็ตอบกลับมาครับว่า แฟนของคุณกายเนี่ย ตอนนี้ ไม่ใช่แฟนของคุณกายแล้ว ตัวคุณกายได้ยินแบบนั้นก็งงใหญ่ครับ ว่าหมายความว่ายังไง พระอาจารย์ครับก็อธิบายให้คุณกายฟังว่าณตอนนี้ แฟนของคุณกาย ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เธอ ยังคงอยู่แบบนี้ได้ ไม่ใช่เพราะดวงวิญญาณของเธอครับ แต่มันคือดวงวิญญาณ เป็นภูตผีสัมภเวสี ที่เข้ามาสวมทับร่างของเธอ ซึ่งพระอาจารย์ยังพูดต่ออีกนะครับว่า คิดว่าคงมาจากร่างทรง ที่ตัวคุณกายไปหา ตัวคุณกายได้ยินแบบนั้นครับก็ตกใจ เพราะตัวเองเนี่ย ไม่เคยเล่าถึงเรื่องร่างทรงให้พระอาจารย์ ฟังเลย แต่พอเป็นแบบนั้นครับตัวเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ พระอาจารย์ก็บอกว่า ให้พาแฟนเนี่ยกลับไปอยู่บ้านไปดูแลกันซะให้ดีแล้วก็ให้พระให้สร้อยเส้นหนึ่งมาครับ ให้คล้องคอของแฟนของคุณกายไว้ ซึ่งคุณกายก็ ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็รับคำครับ เอาพระคล้องคอแฟนของตัวเองแล้วก็พากลับบ้านไปครับ หลังจากนั้นครับ ตัวเขาเองก็กลับมาที่บ้านของตัวเอง กลับออกมาจากบ้านของพ่อของแม่ มาอยู่กับแฟน2คนครับ ตัวคุณกายเล่าให้ฟังครับว่า หลังจากที่ห้อยพระที่พระอาจารย์ให้มาแล้ว แฟนของเขาเนี่ยกลับไปป่วยเหมือนเดิมตั้งแต่ก่อนที่เจอกับร่างทรงครับ แต่สิ่งที่มันแย่กว่าก็คือ อาการป่วยของแฟนนั้นหนักมากครับณตอนนี้แฟนของคุณกาย แทบจะเป็นเหมือนเจ้าหญิงนิทราครับ นอนอยู่บนเตียงเท่านั้น ขยับได้เล็กๆน้อยๆแล้วหลังจากนั้นไม่นานครับไม่ถึงเดือนดี แฟนของคุณกายก็เสียชีวิตครับ จากนั้นตัวคุณกายเองเนี่ยก็เสียใจเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่าตัวเองก็ทำใจไว้แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะไปหาร่างทรงแล้ว จากนั้นก็บอกพ่อกับแม่ของแฟนครับ พ่อกับแม่ของแฟนก็เข้าใจว่าลูกของเขาเนี่ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง พิธีศพก็ถูกจัดขึ้นทุกอย่างเป็นไปตามปกติครับ ไม่มีเรื่องราวอะไรมากกว่านี้ จนเมื่อเวลาผ่านไปครับ คุณกายก็คิดว่าเรื่องราวทุกอย่างจะจบลง แต่กลับกลายเป็นว่า ตัวคุณกายเนี่ย หลังจากพิธีศพของแฟนแล้ว เขาก็กลับมาอยู่บ้านเพียงลำพัง แต่ตัวเขาเนี่ย ไม่เคยรู้สึกเลยครับ ว่าเขาได้อยู่เพียงลำพัง ในทุกวัน เขาจะเจอแฟนของเขา อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่เสมอ เห็นเธอเดินผ่านไปผ่านมา แต่ไม่เพียงแค่นั้นครับ ตัวเขาเองเนี่ย ยังเห็นสัมภเวสี ภูตผีวิญญาณตนอื่น อีกหลายตนครับ มาอาศัยอยู่ภายในบ้านของเขา ในทุกคืน ตัวเขาเองก็ฝันร้ายครับ ตื่นมาในช่วงเวลากลางคืน ก็เจอกับแฟนครับ เป็นอย่างนี้ มาเรื่อยๆครับ ผ่านไปเป็นระยะเวลานานครับ จนท้ายหลังจากนั้นครับ ตัวคุณกายเนี่ยได้กลับไปหาพระอาจารย์ที่บ้านของเขานับถือ แล้วเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ท่านฟัง ท่านเองก็บอกว่า นี่มันคือบ่วงกรรม ที่ตัวคุณกายเนี่ย ได้เป็นคนเริ่มก่อไว้ตั้งแต่แรก โดยการที่เขาเนี่ย เลือกไปอาศัยเวทมนต์ ด้านมืด เพื่อมาช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจในตอนนั้น มันก็จะส่งผลแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนตลอดชีวิตของคุณกาย หลังจากนั้นเองครับ ตัวคุณกาย ก็กลายเป็นคนที่ฝักใฝ่ในธรรมะ ไม่ว่าเขาจะไปไหนไปเจอใคร ถ้ามีโอกาสเขาก็จะทำบุญอยู่ตลอดเวลา เพื่อหวังว่าตัวเอง จะได้หลุดพ้น จากบ่วงกรรมที่สร้างไว้ ให้ได้ในสักวันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีเรื่องผี อยากจะฟัง อยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ กับเรื่องสยองในห้องมืด